สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เปิดเกมมาได้สวยมาที่ ไอ ดี สองครับ ไอ ดี สองซึ่งเกลือแน่นอน <coughs> คลิปนี้จะเป็นคลิปสุ่มอย่างเดียวนะครับ สุ่มกันรัวๆไปเลย ถึงผู้ว่าฟังเพลงครับพูดเยอะเสียเวลาเป็นร้อนในยิ่งจะเจ็บปากอยู่ This is a รอดในรอดในเป็นตลอดเลยรอดในรอดในเนี่ย มาถึงก็เจ็ดดาวโคเอ้ยเจ็ดดาว โคโลเจ็ดดาวโอ้โหเอเวิร์ดคิงแครบ ซื้อปรับป้องกันตัวอันนี้ไม่ใช่บราวไฟนะครับ คล้ายๆแต่ไม่ใช่แน่นอนโอ้สลิยุคหิน มูลจะผมแทบจะมีหมดแล้วเอามาทำไม เขาไม่มีเลทดอกให้เรานะครับมีแต่สุ่มอย่างเดียว ไอ้สามผมได้เหรอก็ขอช็อตกันแล้วกันอือ วันนี้บราวไฟมีแล้วใช่ปะ อันนี้บราวไฟมีแล้วนะครับขอแค่แบบสลิช็อตกันแล้วกันเออก็แบบหยวนๆกันไปเจม สลิช็อตกันไปหนึ่งสี่ หก เจ็ดใช้แปดครั้งหรือเปล่าเนี่ย แปดครั้งแปดดาว แปดดาวโคลาโบปอกี่ แปดดาวโคลา ปูโอ้โหดังโงดังโกะ มาอีกแล้วตัวที่สาม ดิลเลอร์เซรีดิลเลอร์ มีแล้วอ่ะรหัสเนี้ยมีตัวไฟมีตัวบินเยอะมีตัวบินเยอะแล้วสเลยูหินโอ้โห ยูหินทรงแอฟเฟิล โอ้โหมูนเมกลตัดตัว มูนซานเชตโอ้โห นี่กวเกลือก็เกลือนี่แหละ หนึ่งสองสามพอ ไปเลยรู้ล่ะตุ๊บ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 พิจูโอ้โหหมดกินกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ยิ่งเร็วยิ่งพิชู ตัวนี้น่าจะใช้ได้ดีนิดนึง โอ้โหเกลือมาก ว้าว นี่มันสุดยอดแห่งความอลังการแห่งความเกลือโดยเฉพาะเลย หรือว่าเราเพราะเราสุ่มตอนเย็นวะหกโมง หกโมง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 กูว่าหกโมงแน่ๆหกโมงแม่งดวงไม่ดี ดวงไม่ดีอีสปอร์ตด้วยสองชิ้นนี้ ตั้ง skill สั้นเจอใหม่หลบ skill ใช้จ่ายหินแรกเขาเป็นทักษะ มันดีไหมอ่ะซึ่งผมอยากได้ โล่จันทาโล่จันทาดีอ่ะ ดีไหมดีเปล่า ช่างมาเถอะสุ่มไปก่อน เกียร์ด้วยเลย ผมอยากสุ่มนานแล้วนะเกียร์เนี่ย เกียร์เจ็ดดาว วู้ฮู้ อีเวนต์นี้ต้องสุ่มอะเกียร์เจ็ดดาวเนี่ย ของมันต้องมีของมันต้องมาปับปับโอ้โหหมองไม่หมด เข้มข้นโอ้โห คาถาเวทของราชินีเซลลี่ เราโจมตีไกล สี่สิบหก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเยอะพลังชีวิตก็ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะโอ้โหอีกสักดาวไหมล่ะอีกสักดาวไหมล่ะอีกสักดาวโอ้โหหมดแล้ว โอ้ยเพิ่มอีกสักดาวก็ไม่ได้จี โอ้โหยากมากออกยากมากจริง ไม่เป็นไรครับเก็บกันยาวๆเดือนนี้ผมบอกเลยเก็บกันยาวๆ ไปต่อแค่ที่ ไอ ดี หลักเลย มาต่อที่ ไอ ดี หลักเลยนี่ ไอ ดี หลักผมสเตตวิ่งไปนิดนึง มันได้สุ่มบ้างสองร้อยเพชรพอดีด้วยผมบอกเลย โอเคสักหน่อยไหม ไหนๆก็จะไม่มาละ หรือว่าเก็บไว้สุ่มรอบหน้าดี วอตเคอลิสกันคาล็อก กัสโอ้โหไม่มาจริง ฮู้ร้อนว่ะ ร้อนร้อนทั้งหนาว สวัสดีล่ะผมไม่มีตัวอะไรที่อยากได้นะครับเอามาน่าจะย่อยหมดแล้วของนี่แชมเปญอยู่เตียวหุย มูลกาศนี่เนี่ยร่างเนี่ยร่างแรกของเขาคือตัวเนี้ย ครูฝึกศิลปะต่อสู้ ตัวกันบินผมมี มูลมูลผีจีนนะครับมูลผีจีนก็ใช้ได้ดีปึ๊บ โคนี่เทพพีอาบน้ำเอฟเวิร์ดคิงแคปคิงแคปเอฟเวิร์ด อ่านชื่อสลับกันบอสเฮฟวี่เมทัล แล้วก็เทพแห่งสวรรค์ซุดไอตัวนี้เหมือนจะใช้ได้นะใช่ไหม มันมีรถแร่เออไม่ไม่ใช่มันมี เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดแร่เออขัดขวางการผลิตแร่ใช้ได้นะ ก็ถ้ามีก็ใช้ได้อะแต่ถ้าไม่มีก็อืมนั่นแหละ ผมยังไม่ได้สมัครสลับเป็นร่างนี้เลย แต่ช่วงนี้ก็มีตัวอะไรมาแทนเยอะแล้วฮุบโอ้โหเราชุดโอ้โหโอ้โห ชุดเดียวกันใช่ไหมเนี่ยตะเกียโอ้โหคนที่จากปฐม กูภัยเราเทพสุดอีกเออ นี่ใช่ร่างแรกไหมอ๋อไม่ใช่คนละร่างกันอันนี้มีอีกร่างนึง โอ้โหเกลือมากผมบอกเลย เจมเขาไม่แจกจริงๆว่ะ ไม่มียกเลิกแล้วจังหวะนี้ เซรีม มาฮะอะมาลาคัชเอ้ยอ่านชื่อบ่าวสมาชิกแก๊งก็กลายเป็นราชาแก๊งแล้วก็กลายเป็นหัวหน้าแก๊งมูนซันเชสโอ้โหโอ้โหมึงก๊อปปี้กันวางชัดๆไม่มีอะไรเลยอีเวนนี่ เจ็ดดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นเจ็ดดาวที่ดีนะแนะนำสุ่มไว้ก็ดี ให้ดู rate drop ก่อน <laughs> ไปดู rate drop ก่อน ศูนย์จุดหกศูนย์ หรอหูเจม สร้อยโอสร้อยโอบจันทรางั้นเหรอโอบจันทราเอาไว้เลยงั้นเหรอ สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด เจ็ดดาว หลอมหลอมดีๆแล้วก็หลอมเจ็ดดาวให้กูด้วยหลอมเจ็ดดาวมาให้กูด้วยโอ้โล่จันทราอันนี้ดี มีหลบ skill หลบหลีกผมอยากได้นานแล้วอันเนี้ยดีอันนี้ดีเลยอยากได้ อันนี้ถือว่าใส่ตัวแท้งได้ดี ดีอีกดาวอีกดาวหนึ่งอีกดาวหนึ่งอีกดาวหนึ่งโอ้โหไม่อ้อแต่ได้โล่จันทรานะ เฮ้ยดีดีไปที่อุปกรณ์เลย โล่จันทราผมรู้สึกว่าผมมีความส่วนตัวแบบมันดีอ่ะมันมีหลบหลีก skill แล้วก็ หลบหลีกโจมตีปกติด้วยรู้สึกว่าเออใช้ได้เว้ยมันแบบ ใช้ได้เออเขาว่าใช้ได้อ่ะมันก็ดีอ่ะตึ๊บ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  เก็บจากโคโลโบที่แล้วมาเยอะไอ้เกียร์พวกเนี้ย บอกเลยว่าของดี ชึบชึบชึบ อยากดูหลบหลีกของเขาไง ถ้าเกียร์เขา max ก็คือหลบหลีกเยอะอยู่นะถ้าจะไม่ผิดหลบหลีกเยอะ วันสักห้าสิบได้อยู่ ห้าสิบก็คือดีแล้วอ่ะเออเอามาใส่ตัวแท้งนี่โหเลือดสามร้อยแปดสิบ เปอร์เซ็นต์ <laughs> พูดไม่เดี๋ยวพูดไม่จบอัตราการหลบหลีก skill ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหเป็นเกียร์ที่ดี สายฟรีคือเกียร์ที่ดีหมดอ่ะเออ เกียร์ดีเกียร์ดีเกียร์จันทราเป็นเซตที่ดีแนะนำให้สุ่มครับไม่มีอะไรใช้เกียร์จันทราไปก่อนเพราะเกียร์จันทราค่อนข้างดี ผม มันเป็น stat ที่บางคนหลายๆคนชอบนะเกียร์จันทราเนี่ย นี่เห็นไหมโจมตีกาย มีทั้งโจมตีกายแล้วก็พลังชีวิตรวมด้วยกันถ้าได้ค่าสูงสุดก็คือสี่ร้อยสิบสี่คือเทียบเท่าเกียร์เจ็ดดาวแล้วก็ระยะโจมตีแล้วโจมตีเนี่ยเอาไปใส่พวกตัวบินก็ได้เยอะได้หมดอะส่วนไอไอโล่รัศมีจันทราเนี่ยโอ้โหดีอยู่ละ เลือดคือสุดอะพลังชีวิตคือเยอะมากอัตราหลบหลีกก็คือ ดีอะหลบหลีก skill แล้วก็หลบหลีกการโจมตีอะดี จันทราดีจัดจ้า วันนี้ไม่ใช่วันของผมจริงๆไปต่อที่ ไอ ดี สามสุ่มกันให้หมดสุ่มกันอย่าให้เหลือสุ่มกันสุดๆอ้าวโอ้โห แพ็กเกจสวยๆทั้งนั้นผมไม่รู้แพ็กเกจเขามีแจกอะไรบ้างนะครับแพ็กเกจเขาคือสุดยอดมาก ซึ่งผมไม่ใช่สายเติมแน่นอน สายเติมอยู่ได้สายฟรีก็อยู่ได้ ใช้คำว่าอยู่ได้เหมือนกัน โอเค ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยอะเดี๋ยวแต่มีสี่สิบอยู่ใช้ได้ รูบี้ก็มีรอรีลีกบอกเลยรอรีลีกอย่างเดียว อันนี้นี่หรอเอาอะไรซีช็อตกันเนาะเพราะยังไม่มียังไม่มี damage ธาตุไม้ดีๆ ซีช็อตกันก็ดีนะเราเพิ่มแรกสักตัว เสริมที่จัดๆเดี๋ยวแกเอาให้ max ให้หมดก็พอทุกตัว เซอรี่ช็อตกันโอ้โหเซอรี่ช็อตกันดาวินชีเฮ้ยดีรหัสนี้มีมีเอาว่าก๊อปกวนตีนดาวินชีเนี่ย เขามีกูมีดาวินชีอ่ะกูท่องกันนี้เลยเขามีกูมี คนนี้คนเชียร์สติ๊กเกอร์จงกาแฟ ตัวนี้เห็นพี่เขาบอกว่าดีบ้าง เรียบร้อยครับอาทิตย์ช่วงนี้ก็จะคนจะถูกหวยกันเยอะๆวันนี้แหละครับทุกคน <laughs> เรียบร้อย วูบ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 วู ทุบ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 มา เซลลี่ shotgun โอ้โห shotgun โอ้ไก่กุ๊กกุ๊ก shotgun โอ้ shotgun โอ้ จะโอ้ โอ้ มือก๊อปกันมาเลยโอ้ ชิบหาย ดู ดู อันตะกี้ว่าเหี้ยแล้วอันนี้เหี้ยกว่าเยอะ โอ้สองรอบก๊อปกันเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โหก๊อปกันมา อะไรก๊อปวางอย่างเดียว จี เอ็ม ก็เกินขี้เกียจให้นึงไง จี เอ็ม ฮะ ดวงผมเนี่ยโอ้อ่างอาบน้ำโอ้ยที่บ้านมีเยอะครับไม่ต้องโอ้ยคนนี้ไดโนเสาร์ไม่เคยได้อยากได้เหมือนกัน โมจิฝึกหัดสวยสวย โมจิฝึกหัดเทศโอ้โหมูลผีจีนเออตัวกันบินกูอัพ max ไปตัวนึง ฮึบฮึบ ตัวดีๆนะต้องจิ๊บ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 ไม่มีอะไรเลยยิบไหมโอ้ยโคละโบไม่ใช่คน โอ้รอสุ่มเกียร์ดีกว่าทุกคนรอหลังลีกนี้หรือผมเก็บอะไรครบก็เดี๋ยวสุ่มเกียร์กัน ซึ่งอีเวนต์นี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรดีเลยเฮ้ยได้เกียร์ห้าดาว ได้เกียร์ว่ะเฮ้ยสุ่มนอกรอบดีไหมสุ่มแบบไม่ให้ทุกคนรู้ดีไหม <laughs> สนุกสนุกอย่าลืมเก็บภารกิจกันด้วยนะ นี่แจกแจกเยอะมากเนี่ยภารกิจอันนี้ครบยี่สิบห้าอันก็จะได้กบ hyper หนึ่งตัวดีดีดี ซึ่งเดือนนี้ไอดีหลักผมก็น่าจะอาม่าน่าจะ max ส่วนดีลองก็ไม่ max อันนี้เจสก้าอีก เดือนนี้แจกน่าจะสามตัวเลย ใช่ไหม login หนึ่งตัว ได้จากในนี้อีกหนึ่งตัว โอ้สามตัวเยอะมากแล้วก็หอคอยอนันต์ อีกหนึ่งตัวก็คือเยอะเออเขาแจกเยอะมาก นี่อันนี้อีกหนึ่งตัวสามตัวเป็นแปดตัว แปดบวกสิบห้าเอ้ยสามสามบวกห้าเป็นสิบแปดขาดอีกแค่สองตัวเดือนหน้าอันนี้เจสสิก้าก็จะ max วู้ฮู้ย สายฟรีปั้น max นี่มันดีจริงๆแล้วโคโลโวนี้เหมือนเขาจะแจกอะไรมาเยอะด้วย ดูก่อนที่ดูดูดู ผมจะปั้นแอลิส max สักที สิบแปดตัวขายสองตัวแอลิสก็จะ max อีกโอ้โห ยิ่งปั้นยิ่งมีความสุขว่ะทุกคนยิ่งปั้นยิ่งรู้สึกเทพ โอเคคลิปนี้คงจะแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมเก็บด้วยนะอีเวนต์นี้เขาแจกขนนกกันเยอะบ๊ายบายเลยเนี่ย แจกขนนกก็เยอะอย่าลืมไปเก็บกันนะนี่ บาย